ซอนเดอร์สเชื่อ แพลนส์มีดีพอที่จะเอาชนะคาเนโลได้ บิลลี่โจซอนเดอร์ส อดีตคู่ปรับเก่าของคาเนโลซาอูล อัลวาเรซได้ให้ทัศนะว่าเคเล็บแพลนส์แชมป์โลกรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทของ ไอ บี เอฟ ชาวอเมริกัน มีดีมากพอที่จะเป็นผู้เอาชนะอัลวาเรซได้ ในการชกล้มแชมป์ สี่ สถาบันหลัก และเส้นเกียรติยศของรุ่น หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ ที่จะมีขึ้นในวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ ตามเวลาในท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา โดยอดีตแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่นนี้ชาวอังกฤษที่เสียเข็มขัดไปให้กับยอดมวยชาวเม็กซิกัน เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยการแพ้ tko ในยกที่ แปด เพราะเจ็บหนักถึงขั้นกระดูกเบ้าตาแตก ได้เปิดใจว่า ผมไม่คิดว่าคาเนโลจะอยู่ยงคงกระพันหรอก และผมก็เชื่อว่าแพลนส์มีไหวพริบในการชกมวยที่ดีมาก เขาต้องรักษาระยะห่างเอาไว้ให้มากพอ และต้องมั่นใจจะคุมการชกในเกมของตนได้ ผมคิดว่าเขาจะสู้กับคาเนโลได้ดีแน่ๆ ซอนเดอร์สอธิบาย ตลอดการชกแพลนจะต้องตระหนัก คิดว่าเพียงว่าเขากำลังต่อสู้อยู่กับนักชกชั้นยอดเท่านั้น อย่าไปคิดว่าคาเนโลนั้นเป็นนักชกระดับ world class อะไรเลย ผมเชื่อว่าแพลนมีทุกอย่างที่จะทำให้คาเนโลนั้นมีปัญหาได้แน่ เขาจะต้องรักษาระยะห่างเอาไว้ให้ดีๆ และต้องทำให้คาเนโลนั้นหัวปั่นให้ได้ตั้งแต่หกยกแรก แพลนต้องออกหมัดเย็บให้มากๆ และสวนหนักๆเข้าไว้ สำคัญที่สุดก็คือ แพลนนั้นจะต้องรักษาระยะห่างเอาไว้ให้ปลอดภัย และชกชิงจังหวะให้ดี สุดท้ายผมก็หวังว่าผู้ตัดสินจะให้คะแนนตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ให้คะแนนเอียงไป เพราะเพียงว่าเขาคนนั้นก็คือคาเนโล แต่สุดท้ายซอนเดอร์สก็สรุปเอาไว้ว่า แต่ถ้าจะให้ผมชี้ชัดสำหรับผลการแข่งขันนั้น ผมก็คงจะต้องชี้ไปทางคาเนโลแน่ๆ ก็เพราะว่าเขาคือคาเนโลยังไงล่ะ แต่ผมก็หวังว่าแพลนส์จะทำสำเร็จได้ในที่สุด บิลลี่โจซอนเดอร์สกล่าวนั่นเอง